สวัสดีครับ เมนูแลงวันนี้นะครับก็มาทำปลาราดพริกกันนะครับ หรือว่าปลาสามรสนะครับอันดับแรกนะครับนำปลาที่เรา อ่าเคาะเกล็ดเรียบร้อยแล้วเราก็มาย่อทอดในการทอดครับทาเกลือบางๆนะครับ จากนั้นเราก็มาทำน้ำจิ้มหรือว่าน้ำราดปลาสามรสนะครับ โดยใส่กระเทียมไป วันนี้เราใจอ่าหอมไอ้อย่างก็พริกหนุ่มนะครับ เม็ดใหญ่เพื่อที่จะบ่ฮื้อเผ็ดหนักนะครับเนาะนี่เราจะเอาไปปั่นให้มันละเอียดแบบหยาบๆนะครับเนาะปั่นสักกามนะครับสักน้อยเนาะ <laughs> นี่นะครับปั่นเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะโคตรดังกืดอืดอืดอืดละเนาะอ่าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเปิดพอนะครับว่าละเอียดพอดีก็โอ้เรียบร้อย โอ้ปลาแหมด้านสุกละนะครับกลับด้านปลาก่อนเอาใส่น้ำมันน้อยเดี๋ยววันนี้อ่า พอตะ เหมาะเหมาะเหมาะนะครับปลาสดนะครับก็เนี่ย อาหารอร่อยนะครับ นี่เขาใจปลานิ้นนะครับนอสุกเสร็จแล้วนะครับนำปลามาวางติดจานเตรียมทำน้ำซอสราดสามรสนะครับปลาราดสามรสอันดับแรกเขาใส่น้ำมันพืชไปสักเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเขาก็ ทำการนำกระเทียมกับอ่าพริกหนุ่มที่เขาปั่นละเอียดแล้วนะครับเขาก็จะนำมา คั่วให้มันหอมๆนะครับเนาะพอดอกสีสันเข้าท่านะครับเนาะ เคาะเคาะให้หมดนะครับแล้วก็โกนนะครับกลิ่นหอมขนาดหอมกระเทียมหอมพริกนะครับเนาะ พอสีสันสวยงามน่าทานมากนะครับเคาะให้หมดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเขาจะทำการ ปรุงรสนะครับปรุงน้ำซอสปลาสามรสนะครับ โดยที่เขาจะใช้น้ำตาลปี๊บนะครับ หรือว่าน้ำตาลปะเป้าบ้านเฮานะครับที่บอกว่าเป็นน้ำตาลปี๊บเนาะใส่หมอกหม้อหมอกให้มันหวานๆนะครับ มันจะมีครบรสนะครับ หวาน เผ็ดเปรี้ยวนะครับเนาะส้มอีกอะส้มกับเปรี้ยวเหมือนกันเนาะจากนั้นก็เติมสวกน้ำปลาเข้าไปครับเค็มนิดนึงนะครับนี่เจนน้ำปลาแต้เลยนะครับเนาะอ่าคนให้เขาคนให้ละเอียดเออคนให้ละลายนะครับเนาะไม่ใช่คนให้ละเอียดนะครับอ่าแล้วกลิ่นหอมขึ้นมาทันทีนะครับ เปิดไฟอ่อนๆเด้อนะครับถ้าเปิดแห้งน้ำตาลมันก็จะไหม้นะครับเนาะ นี่คนไปเรื่อยๆครับคนไปเรื่อยๆให้มันนืดๆไปเลยครับโอ้เดี๋ยวเขาก็มาปรุงรสต่อไปนะครับ ว่าเขาจะใส่บีบน้ำมะนาวต่อนะครับเนาะคือ รสชาติเป็นรสเปรี้ยวนะครับ ปกติเขาจะใส่น้ำมะขามเนาะวันนี้เขาไม่ใส่น้ำมะขามเขามีมะนาวเขาก็จะใส่บีบน้ำมะนาวลงไปสักอ่ากีบสองกีบนะครับคือพอได้สับกินส้มๆเนาะ หวานหวานป้าห้าบีบมะนาวไปก็คือน้ำลายไปนะครับเนาะเดี๋ยวเราก็คนแล้วก็เริ่มทำการชิมนะครับ ชิมว่ารสชาติที่เขาครบสามรสก็เปรี้ยวหวานเค็มนะครับปลาสามรสนะครับนี่เขาแยกให้เราออนกินด้วยเขาจะไม่แยกเพชรโอ้โหสุดยอดเป็นอันที่เรียบร้อยนะครับ น้ำซอสราดปลาสามรสนะครับ ง่ายๆนะครับ ถ้าใครมีพริกชี้ฟ้าก็ใช้พริกชี้ฟ้าสีแดงนะครับ จะได้สีสันจะได้งามครับน้ำมะราดตัวปลาที่เขาทอดไว้เลยนะครับผมอ่าต้องเห็นแล้วหิวข้าวทันทีนะครับข้าวนึ่งฮ้อนๆข้าวหุงฮ้อนๆนะครับเนาะโอ้โหอันนี้ก็ใส่ให้หมดทางทั่วปลานะครับเนาะอันนี้เสร็จแล้วเราก็จะนำใบโหระพามาใส่นะครับผมเป็นว่าอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เมนูง่ายๆนะครับปลาราดพริกหรือว่าปลาสามรสนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมคลิปครับผม